Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakening นะท่านผู้ชมนะAwakening นะท่านผู้ชมนะ <laughs> ฟังอ่านผิดนะครับคนดูนะก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวแบบว่าHarry Potter No ตรึง No God นะ yeah ตอนนี้นะครับเขาก็มีการอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมนะอัปเดตภาษา
You have the new robes, dear.
ไทยนะครับหลังจากที่ เขาเปิดให้เล่นมาประมาณ
Come, don't be shy.
2 เดือนแล้วนะ ตอนนี้ก็อัปเดตภาษาไทยเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเล่นแบบมีภาษาไทยก็ตอนนี้เขาอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆนะอย่าลืมไปโหลดกันนะครับมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะมาเลยว่าโคตรโหดโคตรตรึงเช ด
You look
ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเล่นไปอยู่นะ
a model Hogwarts student.
คนดู เอาว่าตึง จัดๆเลยอ่ะพี่
Let's see what else is on your list, shall we?
Skip ก่อนนะฮะ อันนี้เรากำลังสร้างตัวละครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนะตึงเปี้ยเลยว่ะ ไปตรงไหนต่อครับ ไปฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค ไม่กายซิท ไปลุยครับน้องๆ เอาว่าโค้ชล่อโค้ชตรึงไม่ดึงได้ไงเนี่ยพี่ ไปฮะคนดูเดินไปหาตะลุงนี่ก่อนนะครับ
Got your robes. This here is Harry.
แฮกริดเนี่ยมันมีภาษาไทยมาแล้วนะท่านผู้ชมนะเกมนี้เป็นเกมแบบว่าแนว
Come on.
RPG นะ Battle นะครับท่านผู้ชมแนว tactic อะไรพวกนี้ด้วยนะครับยังไงก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดู
Another young wizard.
เนาะ
There is something familiar.
โคตรหล่อโคตรตรึงโอเคมันให้ใช้ไม้กดทำต่อครับ นี่คือช่วงแรกๆนะครับนี่ไล่เวทไล่เวท เฮ้ยตรึงจะจัด skip เลยละกันดูแล้วไม่เหมาะสมเลยนะ
Apparently not.
ความยาวโอเคทำต่อครับ ชีตได้ไม้มาใช้แล้วนะครับไม้กายสิทธิ์ว่ะ เอาว่ะเฮ้ยแล้ว ping นิดเดียวเอง
Oh, hello.
ping แค่ 16เองนะครับคนดูนะ
Actually, Ooh.
มันเป็นเซิร์ฟไทยด้วยแหละคนดูมันมี
That's what my nana said. I
Would you be so kind?
ภาษาไทยด้วยนะฮะ skip ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เชดเอาว่า ให้ต่อสู้เลยครับ ลองของสินะ บากะ อีน้อย โอเคจะฟื้นฟูตามเวลาพี่ต่อสู้ไปก่อนครับ เอาดิเอาดิอันนี้พี่เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะคนดูนะ skill ไปก่อน ลากลงมาครับใส่ลากลงไปใส่ใช่ไหม ค่าพลังเวทมนต์
Inflatus.
เอาดิเอาดินี่ นี่แอร์เซยแอร์เซยระวังพวกมันพุ่งเข้ามาแล้วโอเค ไงต่อเหรอแตะที่พื้นเพื่อหลบเคลื่อนที่โอเค แตะที่พื้นครับครับเชดจุกว่ะ
Inflatus.
<coughs> ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลย แย่แล้วปัญหามากขึ้นเรื่อยๆโอเคต้องใช้พลังตรงนี้สินะ
Incendio.
นี่เป็นไงล่ะ ใช้พลังเวทครับ ถึงจะจัด มาอีกดิ
Incendio.
นี่เลยครับ เจ็บอยู่นั่นน่ะบอกก่อน แอร์เซยแอร์เซยแอร์เซย ล้างแหลมสักหน่อย เอ้ยระหว่างเดินเราตีได้ด้วยนะคุณดูนะโคตรแจ่ม เชด เรียบร้อยฮะมันน่าเล่นตรงที่มันมีภาษาไทยด้วยนะตอนนี้นะครับ พอมีภาษาไทยก็เอ้ยเกมมันแบบว่าดูโอเคขึ้นนะครับ
Thanks. Hopefully now.
เอ๊จะ skip ยังไงนี่ฮะ
Not. See you there.
มันเปลี่ยน cutscene ช่วงแรกใหม่ไหมวะผมจำได้อยู่นะช่วงแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค อ๋อได้การ์ดนะครับเราสามารถที่จะจัดการ์ดเข้ามาได้นะแบบเมื่อกี้นี้นะครับเอาการ์ดลงมาเข้ามาได้นะครับไม่ใช่ในการแบบว่าต่อสู้อะไรพวกนี้นะฮะท่านผู้ชม ว้าว very nice โอเคให้ไปตรงนู้นก่อนไปที่ไปรษณีย์นกฮูกสินะ ไม่มีปัญหาครับพี่ ไปฮะ เดินไปก่อนกดติ๊กตรงนี้นะครับมันให้ไปทำอะไรคือ โอเคเดินมาหาลุง แก
Thought I'd get you a gift. You do like that.
แอกริด
Come on then.
ไปรษณีย์นกฮูกไป let's go
Hello there. You must be
Hello there
go.
เอาเลยตัวนี้แหละคนดูกลับบ้านกันเถอะ
Hi there, friend. Want
เชดเอานกมาแล้วว่ะ เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าตานะครับท่านผู้ชมนะมันต้องเดินไปตรงไหนวะ โอเคไปที่หาที่แฮงกิจ
Got everything you need. You must. Since it's your first time in Diagon Alley.
very good ไปเดินเล่นต่อ ไปตรงไหนฮือ อ๋อไปคุยกับตรงคนนี้นะครับ
I suppose
Yes.
I'm sure
Are you?
I'll be now.
เอาทำไมอยู่หน้าเราดำวะ
Got everything you need. You must be.
กราฟิก มันเป็นอะไรเกมวัตไรฮิก
Since it's your first time in Diagon Alley.
ฟังก์ชันนี้ยังไม่เปิดโอเคไปคุยกับแฮงกิจ
Got everything you must be excited. Since it's your first time in Diagon Alley,
โอเค เตรียมตัวเข้าเรียน
you can walk.
let's go ถึงจะจัดเลยครับพี่นี่เรามาแล้วนะครับชาน
Before I knew it, it was time to go to school.
ชาลาแนะนำให้ดู ในเรื่องสำคัญแนะนำให้ดูโอเค เร่งกว่านี้ได้ไหมวะ คลิปแล้วจ้านี่ มาเจอกับเพื่อนๆนะครับ ไปคนดู let's go ไปไหนมาไปหาที่นั่งในรถไฟใช่ไหมโอเคเราไปนั่งกับเควินดีกว่า มาเลยครับเควินอยู่ไหนเอ่ยนั่งด้วยดู
May I sit next to you?
เอ้ยเจอกันหนุ่มเควินสุดโหดสุดตรึงนี่มา อ้าวแม่งไม่ให้นั่ง นี่
May I sit next?
เควิน เต็มเต็มเต็ม
Nobody
ห่วงแท้ เออ อ๋อได้นั่งยังนี่ <laughs> ไม่รู้จะได้นั่งไหม
Hello. Remember me?
เอ้ยยังจำฉันได้ไหมนี่เจอกันกับร้านแต่งตัวขายเสื้อผ้า
Ivy Warrington. We met at Ollivander's.
Of course.
ไอ้ทำไมเกมมันแบบติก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 
How could I forget our adventure against the monster book?
มันแหลกๆอะคนดูนะ
You were brilliant.
เกมเป็นห่า เลยเนี่ยเอา
You can sit with me if you'd like.
โอ้ยติ๊กติ๊กบามติ๊กติ๊กบามติ๊กติ๊กสลา
Isn't this exciting? We're finally going to Hogwarts.
ม
I'm a little nervous, actually.
Don't be. I hear the castle is amazing.
โอเค
I can't wait to go exploring.
ไปเลยฮาฟู มาว่าดูคัสซีสักหน่อย ข้ามครับ
After that, the sorting began.
ข้ามอีก ขอตึงๆเลยนะขอใส่เลยได้ไหม
Trustworthy and just.
ยืนยันที่จะเข้าร่วมโอเค ไป let's go อันนี้มันสำคัญนะนี่อ๋อในเรื่องสำคัญแนะนำให้ดูโอเคได้เลยครับ
Ivy Warrington.
ได้เลยครับอาจี้
Ivy? Does anyone know what happened to Ivy? I see. Hagrid?
Yes, headmistress?
เออเนี่ย เรื่องสำคัญ
I believe a search party is in order.
โปรดช่วยจัด
It appears we have lost a student.
ทีมค้นหาหน่อยดูเหมือนว่าคืนนี้เราจะทำนักเรียนหายไปคนหนึ่งนะ เฮ้ย เกินไปนะนักเรียนหายเลยเหรอ โอเครูเมทยัง ไม่มี
Can't believe she seemed so excited to come to Hogwarts.
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
She helped me with this.
ต้องออกไปตามหานะครับคนดูเรากำลังคิดอยู่เตียงอุ่นนุ่มสบายทำให้คุณนอนหลับ
Oh.
ไปอ้าวแม่งจะไปหาเขาแต่กูรับไปแล้ว <laughs> ไปพิธีคัดสรร ไปตามหาคู่หูสักหน่อย พูดคุยครับ
Come on.
โอเค ไปฮะแตะเพื่อเปิดเป้ กระจกเนรมิตต้องใส่เสื้อในอ๋อชุดแต่งกายของโรงเรียนโอเค very good เลยมันต้องบันทึกด้วยเหรอ ยังไม่บันทึก ยืนยันที่จะออกหรือไม่ต้องบันทึกด้วยเหรอกดตรงไหนบันทึกล่ะ ใช้ชุดแต่งกาย อ้าว โอเค ไหนบันทึกตรงไหนคือกดบันทึกอยู่ไหน ออกมาก่อนเนี่ยมีภาษาไทยนะคนดูนั่นอย่างที่บอกเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตปรับกราฟิกก่อนละกันนะ เอาเป็นกำหนดเอง ลบรอยหยัก เอาแบบแรงๆไปเลยคุณภาพเงาเปิดสุดโทรศัพท์พี่มันเป็น gaming phone อยู่แล้วนะครับ Lenovo Legion Duel 2 นะโหด no โหด no ตรึง no god อะแค่นั้นแหละคำเดียวเปิดโหมด Rampage ไปด้วยเลย แบบเปิดแรงๆแรงๆภาษาไทยด้วยอ๋อ เอาว่ะดนตรีขอปรับนิดนึงดนตรีประกอบผมเอาลงหน่อยนะครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะลักษณะเกมโอเคสไตล์เรียบง่ายคลาสสิกสุดจะประมาณนั้นแหละแค่นี้พอ เชด ภาพโคตรชัดโคตรตึงไปเลยเดี๋ยวเรา โคตรโหดไปเลยฮะตอนนี้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยระเบียบปราสาทโอเค นี่อาคารหลักชีต โคตรเท่อะคนดู เอาว่า ไปเดินไปหน่อยฮะ พูดคุยกับ
Keep
ดิกกระปุง ไปฮะให้เดินไปตรงไหนนี่0 เมตร เข้ามาแล้วโอเค มันเหมือนมันเปลี่ยน cutscene ใหม่เยอะอยู่นะเนี่ยคนดูนะ ไปตามหาคู่ พูดคุยโอเค
Ah,
คุยกับ แกสัก หน่อยนะคนดูนะ
hurry along and find your seat.
Yes.
โอ้ยไปเก็บไปเก็บบามไปเก็บฉลามไปเก็บฉลาม
Charms is a very practical.
skip เลยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวได้บวกกันนี่คนดู เอาชนะโทรตัวเต็มวัยโอเค มาดิมาดิ ใส่ก่อนเลยเดี๋ยวเอา skill นี้ก่อนพายุหมุนก่อน ผลักมันออกไปโอเค
Ventus.
ไป ทำได้ดีมาก skill ต่อไป skill ไฟเลยแล้วกันเอาพุ่งชาร์จเหรออันนี้
Monster Book.
โอเค เอาว่ะตอนนี้กำลัง battle อยู่นะครับโทกลัวหนังสือปีศาจตอนนี้แหละเป็นจังหวะดีในการโต้กลับ เอาสายฟ้าใช่ไหมลุง นี่เลยครับ
Atmosphere charm.
พลังช็อตไฟฟ้าล้านโวลต์ ตรงนี้จะเป็นคาถาตัวไปถัดไปโอเค เดี๋ยวขอใส่ก่อนดิ
Incendio.
skill ใส่ไปให้ครบให้หมด มีพายุ
Ventus.
ฤดูร้อน ตีหน่อยดิพี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดินไปตรงนั้น พลังไฟ
Incendio.
เอาแมลงลงไปด้วย
Monster Book. Wingardium Leviosa.
วิงการเดียม นี่ ว้าหล่นใส่หัวตัวเองตุยไหมน่ะ แพ้ไปแล้วหรือเอ้ยเกินไปนะทำไมอิงไก่แท้รูปหล่อ ใกล้เกินปรุยมุ้ย โอเค อ่ะเรียบร้อยฮะ ไปเดินไปต่อเลยนะครับเฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้โรบินคุยกับโรบิน เลซิโก้ยซัง เวทต่อไปนะครับมันให้เดินไปมุมบนใช่ไหมเข้าไปในห้องนี้อ๋อคุยกับ
Nervous, but I
คลาสซันด้า คาถานี่คือไพ่ของเรานะก็คือคาถาเรานั่นเองนะจัด perk มันคือการจัดนะครับชุดนี้กำลังทำงานอยู่โอเค แต่บริเวณนี้ อ๋อสามารถสลับ combo ได้ ใส่ลงมาโอเค very good ตั้งชุดคาถาเสร็จแล้ว
Ready all I do.
ไปคุยกับซันด้าต่อ ให้เขาไปในนี้ใช่ไหม ชมการต่อสู้ตัวต่อตัวเริ่มจับคู่โอเคไป let's go นี่ได้สู้ของจริงแล้วว่ะคนดูเอาว่ะเนี่ยพอมันเป็นภาษาไทยมันเล่นง่ายขึ้นคนดู easy easy จัดๆนี่ไม่ต้องแอคครับน้องพี่มาทุกวัน เอาว่ะมาว่ะ เปิดก่อนได้ปรูดนะ ใช้คาถาเลยเอาโทรลงมาก่อนดีกว่าคนดูจัดโทรลงมาครับ
Troll.
มาดิ อาเซยเอาดิ โอ้เราทำไมมันใกล้ๆจังวะ skill นี่ไง skill พิษ ให้มันโดนหน่อยตรงนี้
Acromantula Venom.
นี่เป็นไงล่ะ โดน skill พิษเราเดินถอยหลังหน่อยดีไหม
Spiders.
เอานี้ขึ้นมาครับเราเดินไปฝั่งนี้ไปอยู่ไกลๆมันหน่อย skill ครับ
Incendio.
นี่ skill ไฟ skill ไฟ
Spiders.
เอามันเอาสไปเดอร์แมนขึ้นมาโอ้ เอาดิเอาดิหลบมาครับหลบมาครับ skill
Incendio.
นี่เป็นไงล่ะ ไฟไหม้ครับเรียบร้อย เฮ้อ
Inflatus.
นี่จะเป็นไงล่ะเจอคืนเรียบร้อยครับ ตุยเย่ไปเป็นลูกโป่งซะ โคตรโหดโคตรตรึง อันนี้คือเพื่อนเรานะฮะ
Well, well,
ก็ได้ฉันรู้ว่ามันจะมีคนดวลยังไงเรื่องไปเลย
someone knows how to duel. Bravo! But perhaps you'd like a real challenge.
บางทีอาจจะต้องการการท้าทายที่แท้จริงเช่นการประจันหน้ากับฟิช
Say, against Fisher here and
เชอร์ที่นี่ รวมถึงฉันด้วย
myself.
Two against one?
2 ต่อ 1 ไม่ยุติธรรมเลยนะ
How is that fair?
เอาว่าปากดีด้วยพระเอกอะโอ้
Oh,
โหเขาหมายถึงดวลคู่น่ะ2
she means a duo.
ต่อ 2
Two against two.
ฮะ ตัวกุงโชโง่เลยเธอน่ะต้องมีคู่หู
But you'll need a partner.
กับใครสักคน
Not a problem.
นี่ไม่ใช่ปัญหาพี่ โคกเราลุยกันเถอะเอาว่า
Let's do this.
เชด มาดีฮัฟฟู มาเจอกันสักหน่อยคนดู โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Harry Potter Awakening นะท่านผู้ชมนะ Magic Awakening นะครับตอนนี้เขามีภาษาไทยอัปเดตเข้ามานะครับเปิดเล่นให้ iOS ก็ Android ไปที่เรียบร้อยแล้วนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย